โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Greancastgameing Channel และวันนี้ก็มาอยู่กับผมโบกี้บุ๊กนะฮะ กับ การรับคำท้านะฮะ จาก Bookplay TV นะฮะ Bookplay TV นะฮะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ ที่ คุณบุ๊กอีกคนหนึ่งนะฮะเขาได้ท้าผมนะฮะ ก็คือจะเป็น คำท้าว่า ให้บอกสิ่งที่เกี่ยวกับตัวเองไป10อย่างนะฮะ ก็มารับคำท้าแล้วนะฮะก็อย่างแรกนะฮะบุ๊กชื่อจริงนามสกุลชื่อเล่นนะฮะก็ ผมชื่อจักรพงศ์กุดทองชื่อเล่นชื่อบุ๊กนะฮะ วันเกิดอายุเหรอวันเกิดผมวันที่14มกรานะฮะ อายุ13นะฮะชอบสีอะไรผมชอบสีเขียวสีเขียวอ่อนนะฮะแล้วก็สีน้ำเงินสีแดงนะฮะ แล้วก็นิสัยเป็นไงนิสัยผมก็ ดีนะ ก็ไม่ได้ชมตัวเองนะฮะแต่เท่าที่ผมสังเกตตัวเองนะฮะผมว่านิสัยผมก็ดีนะ จะโกรธใครจะอะไรเนี่ยผมก็จะใช้เหตุผลนะ ผมพยายามที่จะใช้เหตุผลในการตัดสินใจของผมนะฮะจะโกรธใครจะเกลียดใครจะชอบใคร ก็ต้องมีเหตุผลนะฮะ แล้วก็ข้อ5นะฮะชอบเกมแนวไหนอ๋อผมชอบเกมแนวเสมือนจริงนะแล้วก็เกม adventure ผจญภัยนะฮะ ก็ถ้าเป็นในคอมก็จะเป็นพวก Arma 3 GTA V อะไรอย่างงี้นะฮะแต่ถ้าเป็นในมือถือนี่ก็น่าจะเป็นพวก Minecraft อย่างงี้นะฮะแล้วก็พวก FIFA อะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะฮะเกมบอลอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็ข้อ6นะชอบสัตว์อะไรนะฮะก็ผมชอบ สุนัขกับแมวนะฮะโดยเฉพาะแมวเนี่ยชอบมากเลยบ้านเลี้ยงทั้ง2ตัวฮะ แล้วก็ข้อ7นะแฟนชื่ออะไรแฟนชื่อโซเฟียนะฮะข้อ8ทำไมถึงมีความคิดอยากจะ cast เกม ผมสารภาพเลยยอมรับเลยนะฮะว่าผมเนี่ย ติดเกมมากนะฮะ ผมก็เลย แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้รู้จักกับ การ cast เกมว่า cast เกมมันคืออะไรนี่นะฮะจน ผมก็เลยมีความคิดริเริ่มนะฮะว่าเฮ้ยผมอยาก cast เกมอยาก cast เกมมากนะฮะก็เลยได้มา cast เกมกันจนถึงทุกวันนี้นะฮะก็ในเมื่อติดเกมชอบเกมมากขนาดนั้นก็ ทำให้เกมมันมีประโยชน์ขึ้นมาเลยนะฮะก็ cast เกมกันไปเลยนะฮะ ข้อ9นะฮะชอบเกมอะไร ในมือถือบ้าง ก็ที่ผมชอบนะก็เอาง่ายๆก็คือถ้าเป็นหลักๆก็คือจะเป็นFIFA 15แล้วก็ตอนนี้ก็รอ FIFA 16 อยู่นะฮะระบบ iOS ก็มีแล้วแต่ Android ยังไม่มีนะฮะก็รอไปก่อน แล้วก็ Minecraft PE Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะฮะ หรือเอาง่ายๆก็คือผมเล่นเกมไหนผมก็ชอบหมดอะแต่มันจะมีบางเกมที่ผมไม่ชอบเช่น เมื่อก่อนเกมที่ฮิตอะอะไรอะ Pirate King อะ ก็เกมนั้นผมก็เล่นนะแต่ผมไม่ชอบนะฮะ มันก็คืออาจจะมีบางเกมนะฮะที่ผมเล่นแล้วไม่ชอบนะฮะแต่ ส่วนใหญ่เลยก็คือเล่นเกมไหนก็เล่นชอบหมดนะฮะ ข้อ10นะฮะผมใช้โทรศัพท์อะไรผมใช้โทรศัพท์ AIS Lava Star 5.0 นะฮะ ROM 8 จิก แรม 1 จิกนะฮะราคา ที่มันมาใหม่ๆอะนะ 4,790 บาทนะฮะแต่ผมไม่ได้ซื้อที่ศูนย์ถ้าซื้อที่เทเลวิทเนี่ยมัน 4,790 บาทแต่ผมไปซื้อที่ไม่ใช่ศูนย์อะเป็นร้านค้า เป็นร้านในห้างธรรมดา เดินไปอีกหน่อยก็เป็นเทเลวิท เป็นเทเลวิทแล้วแต่เนื่องจากความขี้เกียจนะฮะ <laughs> นะฮะเดินไปอีกหน่อยก็เทเลวิทแล้วแต่ไม่ไปซื้อเทเลวิทนะฮะก็เลยซื้อมันตั้ง 4,990 บาทนะฮะ ก็ผมบอกก่อนเลยนะฮะ10 ข้อเนี้ย ผมไม่ได้คิดเองนะฮะที่ผมคิดเองเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ3ข้อ ก็คือชื่อจริงนามสกุลชื่อเล่นวันเกิดอายุแล้วก็ชอบสีอะไรนะฮะ แต่ที่เหลือเนี่ยผมให้แฟนคลับหรือว่าแฟนของผม แฟนผมบ้างหรือว่าแฟนคลับในไลน์บ้างช่วยคิดนะฮะ นะฮะก็ได้ออกมาเป็น10ข้อแบบนี้นะฮะ ก็วันนี้จะมาท้าต่อด้วยนะฮะก็เห็นเขาท้าต่อกันประมาณ3คนนะฮะแต่ผมจะท้าต่อ2คนนะฮะเพราะว่าอีกคนนึงไม่รู้จะท้าใครนะฮะ ก็คนแรกนะฮะขอท้า BeerKy Gamer Channel หรือพี่เบียร์นั่นเองนะฮะแล้วก็คนที่2นะฮะ Max Gamer Channel หรือพี่แม็กที่ อยู่ในแก๊ง We Are the Family นั่นเองนะฮะ โอเคครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับแล้วพบกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้คนอื่นหรือเพื่อนๆดูด้วยนะฮะแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ